สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าช่อง JOJIYA ทีวีเรียกผมว่าโจนะครับผมแล้วก็ ไม่ต้องให้คอมเมนต์มาบอกครับผมรีบดูเลยเมื่อคืนนี้กูเห็นมันมาใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอะมาแบบ
ใช่
กูคิดเลยว่าไอ้เหี้ยแม่งต้องมีคอมเมนต์เนี่ยแต่ผมยังไม่ได้ไปดูนะว่าในใต้คลิปTekken กับ Mortal Kombat ไม่มีคนมาคอมเมนต์หรือเปล่าไอ้ part เนี่ยไอ้19 ออนเนี่ยแต่ไม่เป็นไรไม่ต้องรับผมดูดักไว้เลยไอ้เหี้ย ดูเลย
มันจะขอกดไปดูเลย
กดดูเลย เดี๋ยวนะขออยู่ก่อนตอนที่แล้วจำความก่อนตอนที่แล้วอ๋อมันบีบลูกพี่กูตาย
เออ
แล้วก็บางหานั้นก็ไม่ได้รับรักจาก JTV แล้วก็ไอ้ตัวแดงเริ่มโดนควบคุมแล้วไอ้ลำโพงแดง ประมาณนั้นประมาณนั้น
เออ
มา อ๋อมันอตอนนี้มันรวมด้วยดูไปเลยแล้วกันมาดูไปเลยแล้วกัน เฮ้ยหรือกูดูตอนเดิมอยู่วะ
อันนี้
อันนี้ตอนเดิมใช่แต่มันอนี่
อ๋อมันออใช่ไหมรวมเป็นสูตร
ถ้างั้นเดี๋ยวเราข้ามไปเลยแล้วกัน
ข้ามไปเลยอันนี้คือตอนที่ได้ลำโพงขับคืนมาละ
ข้ามไปเลย ใช่ก็ตอนที่กูบอกว่าโดนบีบตาย
โอ้โอ้อย่าขาที่มันเท่าไหร่หรอกมันจะมีขา
บักกันนี้บอกเท่าไหร่หรอกเอาไปดูให้เท่าไหร่แล้วกัน อีกบักหนึ่งนี่ดิ อีกบักหนึ่งนี่ดิ นี่ไง เย้ บักกันนี้แหละ แต่มันอาจจะไม่ตายก็ได้นะทำไปเล่นไป ไป มันก็เป็นแบบกลายเป็นคนดีแล้วอะ ดูถึงแค่นี้แหละ
เยี่ยม
ไป มันจะจบเลยไหมไม่รู้จบตอนนี้อ่ะดูไป
นะเราจบตอนนี้ อ๋อพี่ลำโพงต้องทำอะไรสักอย่างแล้วพี่ลำโพง
ปั๊บ <laughs> ไอ้เหี้ยมันจะแดกมึงอ่ะเหี้ยกูด้วยเจ้ากูด้วย
เออ
เฮ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยนี่เป็นคนสังหารโหดเลยเหี้ย
เออ
โอ้ อะไรมาวะ
เออ
มาแล้วไอ้เหี้ยมาเอาคืนแล้วอ่ะไอ้สัตว์ยัดแม่มึงควบคุมกูเหรอควบคุมกูเหรอเอาเราหัวเลยทีนี้
เออ พี่เขาเขียน เออพี่เขาต้องล้างบาปอ่ะ
ชีวิต เดี๋ยวต้องล้างบาปมีชนเลยไอ้เหี้ยพวกกล้องแม่งอยู่บนเสาไฟไอ้เหี้ยโคตรกากเลยเหี้ยมันแล้วโคตรเท่เนาะเฮ้ยมันแค้นเลยมันมาด้วยความแค้นเลยมึงดูดิ
เออพอด้วยความแค้นเลย
มันแค้นจริงเลย มันแค้นเลยอ่ะโอ้โหมาแล้วไอ้พวกเคาน์เตอร์ <laughs> เฮ้ย เจ๊
เอ้ยตายเหรอ
โดนระเบิดมันบ่ตายหรอกมันจะต้องแบบนี่ เย้
มันแล้ว
เย้ มันแล้วอุ้ยไอ้เจ๊นี่เท่เลยทีเนี้ย กลายเป็นตัวเท่ไปเลยทีเนี้ยไปแล้วกูทำหน้าที่กูต่อแล้วโอ้โหกูไม่ต้องทำอะไรเลยเหี้ยไอ้เหี้ยมันทำหมดเลยว่ะกูไม่ได้ทำอะไรเลย
เออ
<laughs> ไปด้วย <laughs> ไอ้พวกเหี้ยนี่ก็ไม่ทำคุยอะไรเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยเนี่ย เหี้ยฮาสัตว์ เฮ้ยนี่
เออ
เยี่ยมเบิร์ด เฮ้ยอะไรอ่ะอันนี้ตัวใหม่วะตัวใหม่จิบปล่อยแล้วเฮ้ยเอ้าใครวะเฮ้ยใครวะเอ้ย
ตัวไปเหรอตัว เคย
มันแล้วบินมาสองคนเนาะโคตรเท่เนาะ
แล้ว
เชี่ยดิมึงโอ้ยโคตรเท่เลยเอ้ยบอกว่ามันยืนกอดอกดูเลยอะเหี้ย
เออ
มันยืนกอดอกดูอ่ะ
เออพี่เขาไม่ช่วยโอ้โห
เดี๋ยวเอาแค่นี้แล้วกันเอาไปมึงเอาไปเลย
ว่ายัดอาพีจี
เออไม่เป็นเท่จังวะไอ้สัตว์ เฮ้ยเยี่ยมไปเพื่อน
เฮ้ยเยี่ยมเฮ้ย
เยี่ยมเพื่อนเยี่ยมเยี่ยม อะไรอ่ะ
เฮ้ยคุณลำโพง
เฮ้ย เฮ้ยบอลโบงแล้วอีจะลมแก๊งลมแก๊งลมแก๊ง
เหลือแกงเหรอเอ้ย
ลมแก๊งลมแก๊งกูมาหมดเลยเนี่ยไอ้เหี้ยนั่นก็เต้นไอ้ตัวนั้นป่ะไอ้ตัวที่กูจัดเทลิสไอ้เหี้ยเต้นอ่ะ
ใช่ว่าน่าจะใช่แหละ
เออ ใช่เพื่อนสุดยอด เอ้ยไอ้นี่ว่ะไอ้หนวดขาวอ่ะไอ้ลูฟี่ที่มันเป็นมีมอ่ะไอ้ที่มันจับมือกับเอสอ่ะไอ้ใช่ใช่ไหมกูว่าใช่ละเนี่ยจับมือกันละไอ้กูดูใหม่ดิ
อ๋อ
ไอ้อันนั้นน่ะ
มือกัน
มันจะ get that higher so high โอ้ไอ้โดนมีดอ่ะ เย้โอ้เท่ว่ะมาหากล้องไม่ดำมันยืนกอดอกด้วยเหี้ยโคตรเหี้ยเลย
นี่
เอาละ
เออที่เขาล้างบาปไว้พี่ลำโพงล้างบาป
ล้างบาปแล้วล้างบาปแล้วอ้าวแล้วทีนี้ไอ้พวกจีแมนมันจะทำยังไงเอา
รู้
ไม่ได้ทำยังไง
นี่ ยังไม่เห็นทีวียักษ์นะอีกตัวหนึ่ง
เออมันจะกลายแบบ ตื้อดื้อดื้ออะไรมึงอะไรมีทอยแล้วแมนมันจะเป็นเหมือนกันเลยแบบตื้อ
เออใช่ใช่ใช่
ตื้อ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 อย่างนั้นอ่ะ เหี้ยมันจะเท่มากเลยนะ
ทอไอรอนแมนกับตันนะ
เท่มากเลย แต่ตอนนี้คือแบบว่า เราเห็นฝั่งของไอ้พวกนี้เยอะไงนึกออกป่ะฝั่งพวกทีวีพวกกล้องยี่นี่ก็ไม่ได้เก่งคุยอะไรเลยสัตว์กูรู้ว่ามึงจะมีของหน่อยไม่ได้ทำหาอะไรเลย เนี่ยไอ้ยี่นี่ก็ตายไอ้ยี่นี่ก็โดดเนี่ยมันกอดอกด้วยแบบกอดอกดูเลยกอดอกดูเลยปล่อยไอ้นี่มันทำงานล่ะ เนี่ยแล้วแบบถ้าฝั่งไอ้พวกแบบจีแมนมันจะทำหาอะไรได้วะตอนเนี้ยไม่เห็นมีคุยอะไรเลยตอนเนี้ย นึกออกปะ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่ยังไม่ตัวใหม่ๆเลยเห็นแต่จีแมนเนี่ยแล้วก็บอกเมื่อกี้ที่ตายไปแล้วก็โง่เลย
เออจีแมนก็ไม่ได้เก่งเหี้ยอะไรเลยมึงเห็นไหม เนี่ยหนีไปเดี๋ยวก็หนีไป ว้าย ไปละ เหี้ยโคตรอ่อนอะ